สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตนะครับ วันนี้เราจะมาลุยกับหนังสือที่ขึ้นชื่อว่าทั้งสุดยอด แล้วก็สุดหินในเวลาเดียวกันเลย The Idiot ของ Fyodor Dostoevsky หรือในชื่อไทยเท่ๆว่า อัจฉริยะผู้ถูกเหยียดหยามครับ ซึ่งการจะทำความเข้าใจหนังสือเล่มนี้นะครับ เรามีเครื่องมือมาช่วยแบบครบมือเลยหนึ่งก็คือบทสรุปเร็วๆ จาก Lemon แปด ที่ช่วยเห็นภาพรวมของเรื่องกับตัวละครหลักๆ
ค่ะ
สอง คือบทวิเคราะห์เชิงปรัชญาลึกๆ จากสยามรัฐ ที่ขุดไปถึงแก่นความคิดของเรื่องเลย
อืม อันนี้น่าสนใจมากค่ะ
และสุดท้ายที่ผมว่าสนุกที่สุดเลยนะ คือเสียงจริง ๆ จากนักอ่านในเว็บบอร์ด Reddit ที่มีทั้งคนที่รักหนังสือเล่มนี้จนหมดหัวใจ กับคนที่แบบแทบจะขว้างหนังสือทิ้งกำแพง
เรียกได้ว่าเสียงแตกสุดๆเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ มาหาคำตอบกันว่าทำไมหนังสือเล่มนี้ถึงทั้งยิ่งใหญ่ แล้วก็อ่านยากขนาดนี้ในเวลาเดียวกัน และคำถามที่ใหญ่กว่านั้นคือ Dostoevsky พยายามจะบอกอะไรเราเกี่ยวกับการเป็นคนดี ในโลกที่มันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่
เป็นโจทย์ที่ท้าทายมากเลยค่ะ เพราะว่าตัวละครเอกอย่างเจ้าชาย Myshkin นี่แหละที่เป็นศูนย์กลางของความขัดแย้งทั้งหมด บทสรุปใน Lemon แปดบอกภาพกว้างๆไว้ชัดเจนเลยนะว่าเขาคือชายหนุ่มที่จิตใจดีงาม บริสุทธิ์มีเมตตา แต่ความดีงามแบบสุดขั้วของเขาเนี่ยแหละ ที่ทำให้สังคมมองว่าเขาเป็นคนโง่ หรือ The Idiot
ใช่เลยครับ คือพออ่านแค่ผิวเผินอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนซื่อๆ ใส ๆ แต่จริง ๆ แล้วมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะมาก
ซับซ้อนกว่ามากค่ะ ความดีของ Myshkin นี่แหละคือต้นตอของปัญหาทั้งหมดเลย บทวิเคราะห์จากสยามรัฐใช้คำที่ทรงพลังมาก เขาบอกว่า Myshkin ไม่ใช่คนโง่ทางสติปัญญา แต่เป็นอัจฉริยะทางศีลธรรม
Moral genius.
ใช่ค่ะ ซึ่งฟังดูดีนะคะ แต่ในสังคมที่ Dostoevsky วาดภาพขึ้นมา ซึ่งมันเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมการหลอกลวงอัตตา การเป็นอัจฉริยะทางศีลธรรมกลับกลายเป็นเหมือนความพิการที่ร้ายแรงที่สุดเลย มันทำให้เขาแปลกแยก ไม่เข้าใจกติกาของโลก
เหมือนพูดคนละภาษากับคนอื่นเลยนะครับ คนอื่นพูดภาษาแห่งผลประโยชน์ แต่เขายังคงพูดภาษาแห่งความเมตตา
ถูกต้องเลยค่ะ บทวิเคราะห์ถึงกับเปรียบเทียบ Myshkin ว่าเป็นเหมือนภาพสะท้อนของพระเยซูในยุคสมัยใหม่ คือเป็นบุคคลที่นำความรักและความเมตตาบริสุทธิ์มามอบให้ แต่โลกกลับตอบสนองด้วยความหวาดระแวง การเยาะเย้ย และสุดท้ายก็คือการทำลายล้าง
แล้ว Dostoevsky ก็ไม่ได้ปล่อยให้ Myshkin ลอยๆ อยู่คนเดียวนะครับ เขาโยนตัวละครนี้เข้าไปอยู่กลางพายุของมนุษย์อีกสองคน คือนาสตาเซีย ฟิลิปโปฟินา หญิงสาวที่ทั้งสวยงามแล้วก็แตกสลายจากบาดแผลในอดีต
อืม ตัวละครนี้ซับซ้อนมาก
กับโรโกจิน ชายหนุ่มที่รวยล้นฟ้าและเต็มไปด้วยไฟปรารถนาที่พร้อมจะแผดเผาทุกอย่าง คือเอาคนดีบริสุทธิ์ไปวางไว้ระหว่างความเจ็บปวดกับความคลั่ง มันจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลย นอกจากโศกนาฏกรรม
นี่คือความอัจฉริยะของ Dostoevsky เลยค่ะ เขาไม่ได้เขียนนิยายรักสามเศร้าธรรมดาธรรมดานะ แต่เขาสร้างเหมือนห้องทดลองทางศีลธรรมขึ้นมา โดยใช้ตัวละคร สาม ตัวนี้เป็นสารตั้งต้น
อ๋อ
ความสัมพันธ์ที่บิดเบี้ยวของพวกเขากลายเป็นเวทีให้เราได้สำรวจคำถามใหญ่ ๆ ที่บทสรุปจากเลมอนเอก็พูดถึง ว่าด้วยเรื่องความรัก ความหลงใหลศีลธรรม ความศรัทธา และที่สำคัญคือมันเป็นการผ่าตัดสังคมรัสเซียยุคนั้นให้เราดูแบบสดๆ เลยว่าข้างในมันกลวงโบแล้วก็ป่วยไข้ขนาดไหน
พอพูดถึงความป่วยไข้ของเรื่องแล้วเนี่ย มันก็นำเราไปสู่ประสบการณ์ของคนอ่านจริง ๆ ใน Reddit เลยนะ คือเสียงแตกแบบสุด ๆ ครับ มีฝั่งหนึ่งบ่นเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าช่วงกลางของเรื่องมันยืดมาก เหนื่อยสุด
อืม ได้ยินมาเหมือนกันค่ะ
ๆ เหมือนเรื่องไม่ไปไหนเลย ตัวมิชกินเองก็ดูเฉื่อยชา หรือ passive ไม่เหมือนตัวเอกที่ลุกขึ้นมาผลักดันเรื่องราว
มีคนหนึ่งในนั้นเล่าประสบการณ์ได้แบบเห็นภาพมากเลย เขาบอกว่าเขาใช้เวลาถึง เก้า ปี กับความพยายาม เจ็ด ครั้งกว่าจะอ่านหนังสือเล่มนี้จบ
โหเก้าปีเจ็ดครั้ง
ใช่ค่ะ คืออ่านไปแล้วก็ยอมแพ้ตรงกลางเรื่องทุกที มันเหมือนติดอยู่ในหล่มโคลน
โอ้โห นี่มันคือความพยายามระดับมหากาพย์เลยนะ แต่ผมว่าผมเข้าใจความรู้สึกนั้นนะ มันมีความรู้สึกเหมือนเรากำลังดูรถไฟที่กำลังจะชนกัน แต่ทุกอย่างเคลื่อนที่เป็นภาพ slow motion มันอึดอัดมาก
ใช่ ความรู้สึกอึดอัดหรือเหนื่อยที่ว่านั่นแหละค่ะ ดิฉันเชื่อว่ามันเป็นความจงใจของ Dostoevsky มีคอมเมนต์หนึ่งใน Reddit วิเคราะห์ได้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าอย่าอ่านเรื่องนี้เพื่อพล็อต เพราะพล็อตมันเป็นแค่โครงกระดูกบางๆ เท่านั้น
อืม
แต่อ่านเพื่อจิตวิทยาของตัวละคร Dostoevsky จงใจให้เรื่องมันช้าลง เพื่อบีบให้เราต้องเข้าไปนั่งอยู่ในหัวของตัวละครแต่ละตัว ไปสัมผัสความสับสน ความหวาดระแวง ความลังเลของพวกเขาแบบจริง ๆ
เหมือนบังคับให้เราติดอยู่ในหล่มโคลนไปกับตัวละครด้วยเลย
ถูกต้องค่ะ ซึ่งมันสอดคล้องกับบทวิเคราะห์จากสยามรัฐ ที่ชี้ว่าจุดเด่นของ Dostoevsky คืองานเขียนเชิงจิตวิทยาที่ลึกซึ้ง เขาไม่ได้เล่าว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เขาสำรวจว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นในใจของมนุษย์ ความเหนื่อยนี่แหละ คือเครื่องมือที่ทำให้เราได้เห็นกระบวนการภายในใจ ที่นำไปสู่การตัดสินใจที่เลวร้ายในตอนท้าย
แล้วดูเหมือนว่าใครที่ทนความเหนื่อยนั้นมาได้ รางวัลที่รออยู่ปลายทางมันคุ้มค่านะครับ เพราะอีกฝั่งใน Reddit ก็ยกย่องหนังสือเล่มนี้แบบสุดๆ ไปเลย มีคนหนึงเขียนว่าตอนจบทำผมซึมไปทั้งอาทิตย์เลย
โห
อีกคนบอกว่ามันเป็นหนังสือที่ต่อยเข้าที่ท้องแบบ unreal สุดๆ แบบ an unreal punch to the gut มันแสดงให้เห็นว่าไอ้ความเหนื่อยที่สะสมมาทั้งหมดมันระเบิดออกในตอนท้ายได้ทรงพลังมาก
พลังของมันมาจากการที่เราทนดูคนดีค่อยๆ ถูกบดขยี้อย่างช้าๆ ไงคะ มันเชื่อมโยงกลับไปที่ธีมหลักที่บทวิเคราะห์จากสยามรัฐพูดถึง คือ โศกนาฏกรรมของคนดีในสังคมที่เสื่อมทราม
ครับ
และความพ่ายแพ้ของความดีงามอันบริสุทธิ์ ถ้าเรื่องมันเดินเร็ว เราอาจจะแค่รู้สึกเสียดาย แต่เพราะ Dostoevsky ค่อยๆ บีบคั้นเรามาตลอดหลายร้อยหน้าพอถึงจุดแตกสลายในตอนจบ มันเลยไม่ใช่แค่เสียดาย แต่มันคือความรู้สึกพังทลายไปพร้อมกับตัวละครเลย
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็วนกลับมาที่คำถามตั้งต้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรื่อง ที่ทั้งในบทวิเคราะห์ แล้วก็ในกระทู้สนทนาก็พูดถึงเหมือนกัน นั่นคือ จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อคนดีอย่างสมบูรณ์แบบ ก้าวเข้ามาในสังคมที่ไม่สมบูรณ์แบบ เต็มไปด้วยความเสื่อมทรามและการหลอกลวง
เป็นคำถามที่เจ็บปวดนะ แล้วคำตอบของ Dostoevsky ก็ดูจะเจ็บปวดไม่แพ้กันเลย บทวิเคราะห์จากสยามรัฐเจาะลึกประเด็นนี้ได้ดีมากค่ะ เขาชี้ให้เห็นว่าสังคมในเรื่องมองความใจดีของมิชคินว่าเป็นความอ่อนแอ มองความซื่อสัตย์ของเขาว่าเป็นความโง่เขลา แล้วบทความก็ชวนให้เราคิดต่อนะคะว่า สังคมเราทุกวันนี้ต่างกันไหม
นั่นสิครับ ในแวดวงธุรกิจ การเมือง หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวัน คนที่ใจดีเกินไป ซื่อเกินไป มักจะถูกมองเป็นคนที่ไม่ทันคน หรือเป็นคนที่พร้อมจะถูกเอาเปรียบได้เสมอ
ใช่เลยค่ะ บทความยังเชื่อมโยงไปอีกประเด็นที่น่าสนใจ คือเรื่องการตีตราผู้มีปัญหาสุขภาพจิตด้วย เพราะในเรื่องมิชคินป่วยเป็นโรคลมบ้าหมู ซึ่งมันก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนรอบข้างมองว่าเขาไม่สมประกอบ เป็นคนโง่
อืม แล้วประเด็นมันไปไกลกว่าแค่การวิพากษ์สังคมอีกนะ เพราะบทวิเคราะห์จากสยามรัฐยังไปเชื่อมกับมุมมองของนักปรัชญาอย่างอัลเบอร์กามู ซึ่งน่าทึ่งมากที่กามูสยกย่อง The Idiot ว่าเป็นหนึ่งในงานเขียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เขาเห็นภาพของมิชกินในฐานะกบฏที่ล้มเหลว หรือ failed rebel
คำนี้ทรงพลังมากเลยนะคะ กบฏที่ล้มเหลว
ใช่ครับ คือกามูสมองว่ามิชกินพยายามจะกบฏต่อโลกที่ไร้เหตุผลหรือ absurd ด้วยการนำเสนอความดีและความหมายเข้าไป แต่สุดท้ายเขากลับล้มเหลวไม่เป็นท่า ถูกโลกใบนั้นบดขยี้จนไม่เหลือชิ้นดี
การเชื่อมโยงกับกามูสนี่เปิดมุมมองใหม่เลยนะ มันทำให้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนมาก ตัวละครแบบฉบับของกามูส จะกบฏต่อความไร้สาระของโลก ด้วยการยืนหยัดต่อสู้ สร้างความหมายของตัวเองขึ้นมา
ครับ
แม้จะรู้ว่าสุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้ แต่การต่อสู้นั้นคือชัยชนะในตัวมันเอง แต่มิชกินเขาไม่ใช่อย่างนั้นเลย
เขาไม่ต่อสู้เลย
ไม่เลยค่ะ เขาไม่สู้ เขายอมรับความทุกข์ทรมานและความไร้เหตุผลของโลกเข้ามาไว้ในตัวเองทั้งหมด เขายอมรับความเจ็บปวดของนาสตาเซีย ยอมรับความคลั่งของโรโกจิน เขารับทุกอย่างโดยไม่มีเงื่อนไข ซึ่งการยอมรับอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนี่แหละ ที่นำไปสู่โศกนาฏกรรม มันทำให้เราต้องกลับมาถามตัวเองเลยว่า ในการเผชิญหน้ากับโลกที่มันแย่ๆแบบนี้ เราควรจะทำแบบไหน ยอมรับมันอย่างมิชคิน หรือลุกขึ้นสู้กับมันแบบกามูส
อืม
คำถามที่ Dostoevsky ทิ้งไว้เมื่อร้อยกว่าปีก่อน มันยังคงท้าทายความคิดของเราอย่างรุนแรงจนถึงทุกวันนี้
พอเราเอาทุกอย่างมาต่อจิ๊กซอว์กันนะครับ ทั้งภาพรวมจาก Lemon แปด ความเห็นดิบๆจาก Reddit แล้วก็บทวิเคราะห์ลึกๆจากสยามรัฐ มันก็ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นมากเลยนะว่า The Idiot ไม่ใช่แค่เรื่องของคนดีคนหนึ่ง แต่เป็นทั้งการผ่าตัดจิตใจมนุษย์ที่ซับซ้อน เป็นบทวิพากษ์สังคมที่เจ็บแสบ และเป็นโศกนาฏกรรมเชิงปรัชญาที่ชวนให้เราตั้งคำถามกับทุกอย่าง
จริง ๆ ค่ะ มันเป็นเหมือนกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนกลับมาหาเราทุกคน เรื่องราวของเจ้าชายมิชคินมันบังคับให้เราต้องหันกลับมามองตัวเองและสังคมรอบตัว แล้วถามคำถามง่าย ๆ แต่ตอบยาก ว่าทุกวันนี้เราให้คุณค่ากับความเมตตา ความซื่อสัตย์และความดีงามที่แท้จริงมากน้อยแค่ไหน หรือเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่มองว่าความใจดีคือความอ่อนแอ และพร้อมจะเหยียบย่ำมันเมื่อมีโอกาส
แล้วมันก็มีประโยคนึงในเรื่องที่โด่งดังมาก ๆ ที่หลายคนใน Reddit ก็พูดถึง คือประโยคที่มิชคินพูดว่าความงามจะช่วยโลก
Beauty will save the world.
ครับ ซึ่งฟังดูสวยงามและมีความหวังมาก
แต่
แต่ที่น่าสนใจคือ ทั้งเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันดูเหมือนจะสวนทางกับประโยคนี้โดยสิ้นเชิงเลย ความงามของจิตใจมิชคินไม่ได้ช่วยใครเลย มันกลับนำมาซึ่งความพินาศด้วยซ้ำ
บางทีนั่นอาจจะเป็นความยอกย้อนที่ Dostoevsky ตั้งใจทิ้งไว้นะคะ เขาอาจจะไม่ได้บอกว่าความงามจะช่วยโลก แต่เขากำลังตั้งคำถามผ่านโศกนาฏกรรมทั้งหมดว่า จริงเหรอ
ผมว่านั่นเป็นความคิดที่น่าสนใจมากเลย บางที Dostoevsky อาจจะกำลังใช้ทั้งเรื่องราว เพื่อทดสอบคำพูดของตัวเอง แล้วทิ้งคำถามสุดท้ายไว้ให้เราขบคิดต่อว่า ความดีหรือความงามเพียงอย่างเดียว จะช่วยโลกได้จริงหรือ หากโลกใบนั้นยังไม่พร้อมที่จะรับความช่วยเหลือ หรือที่แย่กว่านั้นคือ ไม่ได้ต้องการมันเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ